กั้งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้เวชสำอางนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะสกินแคร์ต่างๆเนี่ยมาเยอะมากๆค่ะทุกค่ะใครรีวิวว่าอะไรดีต้องรีบไปซื้อมาใช้บทค่ะทุกค่ะและในตอนนั้นนะไปเจอครีมบำรุงผิวหน้าตัวหนึ่งบอกได้เลยว่าใช้ไปปุ๊บนะโอ้ยหน้าขาวสว่างกระจ่างใสมากๆเลย แต่ทีนี้ทุกคนค่ะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผิวหน้าบางลงเรื่อยๆ พอออกแดดปั๊บเท่านั้นเลยค่ะทุกคนค่ะฝ้าขึ้นทีละจุดสองจุดนะคะและในตอนนี้นะคะทุกคนค่ะหน้ากั้งพังแบบสุดๆนะคะฝ้าฝังลึกนะคะ หน้าแห้งแบบสุดๆเลยจนนะคะ เพื่อนที่ไปต่างประเทศนะคะเขากลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยเขาเห็นหน้าเราเขาตกใจมากที่หน้าเป็นแบบนี้นะคะเขาก็เลยแนะนำให้กั้งลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ Jolasma Rejuvenating Facial Serum ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะเพื่อนกั้งบอกว่าใช้ดีมากๆเลยอยู่ต่างประเทศยังต้องสั่งไปใช้ค่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะดูแลเรื่องของนะคะปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ผิวหน้าหมองคล้ำไม่ขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ ผิวแห้งผิวขาดน้ำผิวโทรมผิวไม่แข็งแรงนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรม Fluid Serum และครีมในกระปุกเดียวนะคะ ซึ่งรวมเอาสารสกัดที่ดีที่สุดทั่วโลกจากเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักหมื่นมาไว้ในนี้ค่ะทุกคนค่ะทั้งจากฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาเกาหลีและสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองค่ะ และผ่านนะคะงานวิจัยนวัตกรรมที่สามารถนะคะส่งสารสกัดลงลึกสู่ชั้นผิว เพื่อมอบความชุ่มชื้นนะคะให้กับผิวหน้าของเรามากกว่าแบรนด์ทั่วไปถึง สิบ เท่ากันเลยทีเดียวกั้งเช็คเรียบร้อยแล้วว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าเขามีทั้งเลขที่จดแจ้ง จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และเขายังผ่านการการันตีจากสถาบันญี่ปุ่นนะคะ Dermatologist Test นะคะว่าไม่แพ้และไม่มีสารเคมีรุนแรงนั่นเองค่ะทุกท่านคะเดี๋ยววันนี้กั้งจะใช้เป็นวันแรกและอัดคลิปไว้นะคะ ว่าจะเห็นผลจริงหรือเปล่า จะดีจริงไหมไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่กั้งเริ่มใช้นะคะ ทุกคนผิวกั้งมีปัญหาหนักมากจริงๆค่ะ ก็จะเริ่มทาบำรุงผิวหน้าและลำคอเป็นประจำทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะ สัมผัสแรกนะคะที่ทาลงไปบอกได้เลยว่า หน้านุ่มชุ่มชื้นขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ และไม่รู้สึกแสบผิวหน้าเลยมีกลิ่นหอมอ่อนๆสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมจริงๆค่ะ ติดตามผลกันต่อไปนะ ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ทุกคนผิวหน้ากั้งดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ฝ้าแลดูจางลงผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นอย่างชัดเจนจากที่หยาบกระด้างมากๆ รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ยังไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้นค่ะ ติดตามผลกันต่อไปนะ ผ่านมา สิบสี่ วัน สอง สัปดาห์หน้ากั้งเปลี่ยนไปค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนฝ้าจางลงอย่างเห็นได้ชัด ผิวหน้าดูขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น ผิวอิ่มน้ำนุ่มขึ้นแบบสุดๆเลยค่ะ จุดด่างดำก็จางลงค่อนข้างชัดนะคะ ผิวหน้าไม่บางลงเลย ยังไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้น ใช้ต่อไปค่ะ ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ทุกคนผิวหน้ากั้งเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆค่ะ ฝ้าฝังลึกจางลงจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ จุดด่างดำต่างๆ ลดลงไปมากๆ รูขุมขนกระชับหน้าเด็กขึ้นอย่างชัดเจน ผิวอิ่มน้ำสุดๆเลยค่ะ ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นนุ่มชุ่มชื้นขึ้นแบบสุดๆ ผิวหน้าไม่บางลง ไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้นเลยค่
ทุกคนคะตอนนี้กั้งก็ได้ใช้นะคะ Jolasma Rejuvenating Facial Serum ตัวนี้ไปนะคะ ครบ สาม กระปุกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าฝ้าฝังลึกหายขาดแล้วนะคะ ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสหน้าเด็กลงเป็น สิบ ปีเลยนะคะ รูขุมขนกระชับผิวกลับมาแข็งแรงนะคะ ผิวหน้าอิ่มน้ำแบบสุดนะคะ และกั้งขอบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เหมาะกับผิวหน้าของคนไทยที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำที่สุดเลยค่ะ เพราะรักษาระดับเมลาติโนไซต์กันเลยทีเดียว ถอนรากฝ้าตั้งแต่ต้นตอเลยค่ะทุกคนค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้เขามีโปรส่งฟรีให้กับสาวไทยนะคะ ต่างแดนทุกมุมโลกกันเลยทีเดียวทุกคนค่ะ ใช้ดีจนต้องบอกต่อ แนะนำให้ลองจริงๆนะคะ